สวัสดีครับวันนี้มาดูความคืบหน้าของหลังนี้นะครับไม่ได้ถ่ายหลังนี้แล้วสี่ห้าวันนะครับ หลังนี้มูลค่าเสร็จไปเมื่อสักสองสามสี่วันที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มช่างเข้ามาก่อแล้วนะครับ ช่วงก่อก็จะใช้เวลานานหน่อยเพราะตรงนี้ก่อเป็นอิฐแดง นะครับ ก่ออิฐแดงช่างหน้าต่างเยอะ นะครับช่างหน้าต่างเยอะก็เสียเวลาทำทับหลังค่อนข้างนานนะครับ งานก่อก็เริ่มเริ่มทำนะครับความเรียบร้อย นะครับ ครับช่างก็เริ่มก่อ ขึ้นไป นะครับ การทำทับหลังก็ใช้ เอ็นนะครับ เหล็กสามหุ่นนะครับ เททับหลัง ทับหลังช่องหน้าต่างก็ทำหมดเรียบร้อยหมดแล้วครับเทไปเมื่อเมื่อวานสองสามวันที่แล้ว จะเริ่มไล่ก่อข้างนอกนะครับเดี๋ยวตั้งวงกบด้านในด้านในตั้งวงกบอีกสามวงนะครับสามวงก็มีช่วงห้องน้ำ หลังนี้จากการมุงหลังคานะครับ มันจะมีปัญหาอยู่ตรงนึงเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง ก็คือจุดด้านหน้านะครับด้านหน้าที่เป็น slope ตรงประตูทางเข้าใหญ่นะครับ หลังคาความเอียง slope มัน slope น้อยนะครับ slope น้อย กลัวปัญหาเรื่อง ฝนย้อนน้ำย้อนนะครับก็เลยต้องมุง มุงฟอยล์กันความร้อนกันกัน น้ำซึมตัวนี้นะครับ ฟอยล์ตัวนี้ลักษณะของฟอยล์จะกันน้ำฝน นะครับกันน้ำฝน ตัวนี้ม้วนนึงประมาณ สองพัน นะครับม้วน สองพัน สิบเมตรสิบตารางเมตร สองพัน นะครับหมดไปเกือบ สี่พัน นะครับเฉพาะตัวนี้ นี่ก็ลักษณะความคืบหน้าของการก่อ ภายในนะครับ ก่อภายในก็เริ่ม ไปก็เยอะพอสมควรแล้วล่ะครับก็ งานงานก่อกับงานจับเฟี้ยมฉาบจะใช้เวลานานนะครับก็ประมาณเกือบเดือนนะครับ เกือบเดือนน่าจะมีสักเกือบยี่สิบวันนะครับ เวลาเททับหลังก็จะใส่เหล็กตัวนี้ไว้นะครับ เชื่อมเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับ กับผนังนะครับใส่โยงไว้กันผนังโยกนะครับกันผนังล้ม นะครับ นี่เป็นห้องนอนสองนะครับด้านหน้าเป็นห้องนอนหนึ่ง นะครับห้องน้ำอยู่นี้นะครับ ห้องนอนสอง ชุดด้านหลังบริเวณนี้เป็นห้องครัวนะครับเดี๋ยวกั้นผนังอีกทีนึงนะครับ ห้องครัวบริเวณนี้ โอเคครับดูความคืบหน้าก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ชอบใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ